กระรอกน้อยผู้ไม่ยอมเก็บถั่ว
ในป่าลึก มีเจ้ากระรอกน้อย ชื่อก๊อบแก๊ป มันเป็นกระรอกที่ชอบเล่นสนุกทั้งวัน กระโดดโลดเต้นไปมา จนเพื่อน ๆ ตั้งฉายาว่า ก๊อบแก๊ปขี้เล่น ทุกวันเพื่อนกระรอกจะขยันเก็บถั่วใส่ถุงใหญ่ ต้องเก็บไว้กินตอนหน้าหนาวนะ เพื่อน ๆ บอก แต่ก๊อบแก๊ปกลับหัวเราะ ฮ่า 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 จะเก็บไปทำไม กินตอนนี้ดีกว่า แล้วก็เคี้ยวกรวบ กรวบ เสียงดังจนนกบนต้นไม้ตกใจบินหนี วันหนึ่ง ก๊อบแก๊ปเอาถั่วมาวางเรียงบนหัวตัวเอง แล้วพูดว่า ดูสิ ดูสิ ฉันใส่มงกุฎถั่ว แต่ยังไม่ทันจะจบ ถั่วก็ร่วงโครมลงหัว โป๊ก เพื่อน ๆ หัวเราะท้องแข็งกันทั้งป่า เพื่อน ๆ พูดพร้อมกันว่า ก๊อบแก๊ป ระวังนะ ถ้าไม่เก็บไว้ตอนหน้าหนาวจะลำบาก แต่ก๊อบแก๊ปก็ทำตาโตแล้วยักคิ้วสองที โธ่ โธ่ ป่านี้ถั่วเยอะแยะ กินยังไงก็ไม่หมดหรอก เวลาผ่านไป ฤดูหนาวก็มาถึง หิมะขาวปกคลุมทั้งป่า ต้นไม้ที่เคยมีถั่วเต็มต้นกลับว่างเปล่า ก๊อบแก๊ปเดินหิวจนท้องร้องเสียงดังโครก มันลองไปขุดหาถั่วใต้กองหิมะ แต่ได้มาแค่ก้อนหินกลม ๆ แทน ก๊อบแก๊ปกัดเข้าไปเต็มแรง แล้วร้องลั่น โอ๊ย ฟันฉัน นี่มันไม่ใช่ถั่ว เพื่อน ๆ ที่ผ่านมาเห็นถึงกับหัวเราะน้ำตาเล็ด ก๊อบแก๊ปเคาะประตูโพรงเพื่อน ๆ ต๊อก ต๊อก เพื่อน ๆ ขอถั่วแบ่งให้เราหน่อยนะ เราหิวมากเลย เพื่อนกระรอกเปิดถุงถั่วโชว์เต็ม ๆ เห็นไหมล่ะ เพราะเราขยันเก็บไว้ไง เพื่อนแบ่งถั่วให้ก๊อบแก๊ป พร้อมพูดว่า คราวหน้าอย่าขี้เกียจอีกนะ ต้องรู้จักเก็บไว้บ้าง ก๊อบแก๊ปหน้าแดงปุด ฮือ เราขอโทษจริง ๆ ต่อไปจะไม่ขี้เกียจแล้ว พูดเสร็จเจ้ากระรอกก็ทำท่าลงไปกลิ้งกับพื้นจนเพื่อน ๆ ฮากระจาย หลังจากวันนั้น ก๊อบแก๊ปก็กลายเป็นกระรอกที่ขยันที่สุด ทุกวันมันจะเก็บถั่วใส่ถุงจนเต็ม แต่ก็ยังชอบเล่นตลกเสมอ เช่น เอาถั่วมาโยนเล่นแล้วรับด้วยหาง บางครั้งรับพลาดถั่วเด้งใส่หัวตัวเองดังป๊อก เพื่อน ๆ หัวเราะทั้งป่า แม้ก๊อบแก๊ปยังขี้เล่นเหมือนเดิม แต่ก็รู้จักทำหน้าที่ของตัวเองและเก็บถั่วไว้เสมอ มันพูดกับเพื่อน ๆ ว่า ขยันเก็บถั่วก็สำคัญ แต่แบ่งกันกินก็สำคัญเหมือนกันนะ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับมิตรภาพที่อบอุ่นในป่า คติสอนใจ ถ้าเราขยันและรู้จักเก็บออม เราจะไม่ลำบากในอนาคต และถ้าเราแบ่งปันกับผู้อื่น ทุกคนก็จะมีความสุขไปด้วยกัน